นางเอกอยากกินก๋วยเตี๋ยวพะนะพี่น้อง
อุ้ยก็หิวมันสิบโมง
เห็นน้องๆโพสต์ในกลุ่มว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยว
มันสิบโมงแล้วก็หิวตัวเนาะ
อยู่ไสฮะเนี่ยเขาว่าอยู่ไส
นี่ล่ะย่างตรงขึ้นไปนี่เบิ่งเบิ่งอันใน จี พี เอส ละ
อ๋อมีฮอด จี พี เอส
ทางที่เป็นโค้งๆอยู่
พานางเอกไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเด้อพี่น้องเด้อป่ะไปนำกัน
ทางที่เป็นโค้งๆ
ไปเบิ่งร้านก๋วยเตี๋ยวนำกัน หมู่บ้านเขาเจ้าเป็นตาอยู่ตาอยู่พี่น้องบ้านทุ่งชัย
ที่ได้เอาทีมอยู่พี่ไฟ
อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ
พี่ไฟที่ได้เอาทีมอยู่
เป็นหยังคือว่าชีวิตคู่มันคือรองเท้า
คันเลือกบ่ดีมันก็เจ็บคลิกจั่งซี้แหล้วพุ่นน่ะแดงหมดมันก็สิเอาถิ้ม
โอ้ ยเนาะ
เจ็บซื้อเขาจะซื้อมาใหม่แหม
เปียงบ่กัดมันก่อนปล่อยมันกัดให้หยัง
จ้ะ
เคล็ดลับการใส่รองเท้าซื้อมาใหม่ๆต้องกัดมันก่อน
หนูเพิ่งเอามาใส่เมื่อคืนนี้หนูเจ็บ ออกไปถนน
ใส่ละไปป้องได้ล่ะคุณ
อันนี้
นี่ครับพี่น้องเบิ่งหมู่บ้านเพิ่นสี่แยกกลางหมู่บ้านเนี่ยนี่วัด
ไปนี่อ้อมไปอบต
ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่แม่
ทางรถหมอลำไปอย่างนี้
ร้านก๋วยเตี๋ยวจะไปร้านก๋วยเตี๋ยว
เราไปเที่ยวย่าง
จ้ะ ย่างไปทางคุณพะนะเอามาขายเด็กๆหน่อยเขาลงคลิปอยู่บางหันร้านค้า กลางหมู่บ้านนั่นนะครับพี่น้องฮอดง่ายบ่เนาะร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเนาะ
ว่านี่อีกสามร้อยเมตรเนี่ย
อืมไทบ้านก็ตั๋วเราว่าเป็นกิโลพะนะว่ามาหาตั๋วฮอดไทแขก
เอา
นั่นเห็นบ่พากูมาจั่งใดหมาเห่าแต่โคบๆเหรออยู่ไสร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะเป็นกิโลแล้วนี่หมามาหลายแต่นี่ฮะนี่เอาบักหลาจะมาเห่าแม่เถอะลูกอีหลาพุ่นน่ะป๊าดอ้อมข้างอ้อมเอวอยู่มีแต่หมาไสร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ไสเธอเป็นกิโลแล้วแหม
สี่ร้อยเมตร
สี่ร้อยเมตรจั่งใดมันไกลบ่แฮงแล้วนี่ออกมานอกหมู่บ้านพี่โอ้
มามาโดมมาแล้ว
ยแล้วเบิ่งฮอดกับว่าย้านฮอดหมานางเอกข้อย
เอา
รู้จักฮอดว่าหมาถามข่าวหาแต่มันสวบสิว่าจั่งใดบัดนี้
สวบกับไฟมันสวบตัว
<laughs> พี่ผู้มาก่อนน่ะพี่น้องจั่งจั่งรู้จักว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่
อร่อยมาก อร่อยมาก
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะหมดแล้วตัวนี้
เทิงยางเทิงหมาหัว
<laughs>
หมาบ้านนี้หลายหลาย
อ้าก็แสดงว่าแซ่บอีหลีตัวแล้วเบิ่งจนว่า
แซ่บ
แซ่บแม่แซ่บ
หมดฮอดน้ำ
อีหลีแซ่บคัก
แซ่บ
อื
ผมมาไก่อยู่
สมกับย่างอ้อมบ้าน
ม ครับพี่น้อง
มีเด้อค่ะไปจับไก่
มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูนี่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 แนวหมากนี่ signature
ย่างไปอนามัยนี่แหล้วนี่แหล้ว
บอก
อืมนั่นเขาบ้าน
เส้นอะไรจ๊ะน้องหญิงอ่ะเส้นเล็กแม่ค้าก็สวยๆขอทายเนี่ยเด้อจ้า
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ของแม่เอาเส้นเล็กเหมือนกันนะเส้นเล็กเนื้อนะ
เอาเป็นเนื้อ
จ้าของผู้นั้นของผู้นั้นหมู
น้ำตกไหมคะ ของแม่เนื้อ น้ำตกนะคะ
จ้า
ค่ะ
อันนี้หมูของพี่หญิง
รู้
พี่หญิงได้กินหมู
เดี๋ยวเองอะไรไม่รู้
หมู่บ้านไหมค่ะ
อืมมาทางนี้หลายค่ะ
อืม เบิ่งพี่น้อง ตาแซ่บคัก อันนี้ของน้องหญิงค่ะ
ได้แล้วค่ะพรุ่งนี้
พี่น้อง เว้าก็เว้าเถาะแม่ไฝมักมักบรรยากาศทางศรีสะเกษทางสุรินทร์พี่น้อง นี่ บรรยากาศแบบบ้านบ้านทางศรีสะเกษเพิ่นเนี่ย ปีกายมาลำดู๋ที่สุดก็แม่นอำเภออุทุมพรนี่ล่ะค่ะ อุทุมพรพิสัยนี่ล่ะ
ไปเอ้ย
มาเบิ่ง อั่นนางเอกปรุงก๋วยเตี๋ยวปรุงแหม
ด้วยด้วย หนูไม่ปรุง
อ้าว บ่ปรุงจั่งใด
ไม่ปรุงจ้ะ
กินเลยน่ะ
จ้ะ
เอ้า มื้อนั้นก็ว่าบ่ใส่ถั่วงอกฉันละงึด
ไม่เอา
มื้ออยู่ อั่น โคราชนั่น
หนูไม่ปรุงค่ะ
กินกับ
ใช่เพราะว่ามันมันเป็นโหระพาแดงไง
โหระพาบ้านบ้าน โหระพาแบบบ้านบ้าน อร่อยหอม นี่ของยายไฝก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ว้าว น่ากินมากเลยพี่น้องดูสิคะ อันนี้ของพี่หญิง
นี่เส้นก๋วยเตี๋ยวแบบเนี้ย
อืม
อร่อยมากนะเป็นเส้น
ค่ะมันเหนียว เหนียวนุ่ม
เหนียวนิดนึง
นี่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 
คนบ่ได้ตี
ทันได้กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ถามของหวานแล้วว่าถ้วยเท่าใดพะนะก็กินก๋วยเตี๋ยวก่อนแหน่เห็นว่าก็ได้
เป็นตาแซ่บ มันเป็นตาแซ่บเบิ่งดูนะ
ใส่น้ำตาล
อันนี้น่ะตักบ่จ้ะ
ค่ะ
น้ำตาลสักสามสักสี่พู้นเด้ เพราะว่าอย่าจะมาดราม่าน้ำตาลแม่ไฝเด้อ
<laughs>
อืม
ใจหน่อยอยู่ได้ค่ะ
พริกผงใส่ช้อนเดียว อันนี้น้ำส้ม
ผู้ดีดูหวานอยู่เลยว่าเป็น
อืม
บาทค่ะ สองใช่ไหมคะหรือคนละชาม
เอาเลยค่ะ
คนละชามสี่สิบบาท
ป้าสี่สิบบาท
มาบัดนี้มากินนำกันจ้าพี่น้อง
แซ่บทั้งกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสี่สิบจ้า
บ๊ายบายยังสิไปกินก๋วยจั๊บเด้อ
กิน เดี๋ยวให้ยายกินให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยก่อนนี่
โอเค
กินก๋วยเตี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ แม่ไฝจะชอบกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก แล้วก็มีพริกมีกะปินี่ พริกกี้หอมๆ เอากะปิเอามาแบบนี้ติ นี่เพิ่นมีถ้วยให้ใส่กะปิ
จ้ะ มา
อืม
ตักมา
กินให้พี่น้องเบิ่งบ่กินหลายดอก กินให้พี่น้องเบิ่งจักคำก่อน นี่ มีพริก อืม แซ่บ ขนาดก๋วยเตี๋ยวบ้านๆเด้อนี่ อืม อืม